เคยเป็นหรือเปล่าครับ ตั้งใจทำอะไรก็ไม่เคยสำเร็จ ตั้งเป้าอะไรไว้ก็ไม่เคยทำได้ ใครเคยมีอาการแบบนี้กันบ้างครับ ถ้าหากคุณนั้นอยากแก้อาการเหล่านี้ ก็ให้ลองใช้กฎของพาร์กินสันดูสิครับ กฎของพาร์กินสันนั้นบอกว่า งานนั้นจะขยายออกเท่ากับเวลาที่กำหนดให้เสร็จ ตัวอย่างของกฎพาร์กินสันที่หลายคนเจอกันบ่อยๆ ก็ตัวอย่างเช่น ในสมัยเรียนตอนอาจารย์มอบหมายโปรเจกต์งานมาให้ทำ ซึ่งงานนั้นก็ง่ายแสนง่าย น่าจะทำเสร็จภายในหนึ่งสัปดาห์ แต่อาจารย์นั้นให้ deadline ที่หนึ่งเดือน เราก็มักจะทำเสร็จในไม่กี่วันสุดท้าย ก่อนจะถึงกำหนดส่ง ยิ่งถ้าหากอาจารย์กำหนดเวลาให้ส่งภายในสองเดือน งานที่ควรจะเสร็จภายในหนึ่งสัปดาห์ ก็จะยืดเป็นเกือบสองเดือนโน่นเลย หรือตัวอย่างที่สองที่เรามักจะเจอกันบ่อยๆ ใครบ้างครับที่ชอบวางแผนเป้าหมายประจำปี ลองยกมือขึ้นหน่อย หลายครั้งใช่หรือเปล่าครับ ที่เรานั้นวางแผนว่าจะลดน้ำหนัก ให้ได้เท่านั้นเท่านี้ หาเงินให้ได้เท่านั้นเท่านี้ ภายในระยะเวลาหนึ่งปี แต่ก็มักจะล้มเหลว หรือไม่ก็มาเริ่มทำจริงจังก็ต่อเมื่อ เหลือเวลาอีกแค่ หนึ่งถึงสอง เดือนก่อนสิ้นปี หรือคนที่อยากออกกำลังกาย ตั้งใจจะทำมาหลายปี แต่ก็ไม่เคยไปได้ไกลกว่าหน้าจอมือถือตัวเอง พอเริ่มสุขภาพไม่ดีขึ้นมาจริงๆ ถึงจะอยากเริ่มออกกำลังกายขึ้นมา จะเห็นได้ว่างานนั้นจะถูกขยายไปตามเวลาที่กำหนดให้เสร็จ เหมือนกับที่กฎของพาร์กินสันกล่าวไว้ไม่มีผิด กฎของพาร์กินสันนี้เริ่มต้นขึ้น เมื่อตัวของไซริลพาร์กินสัน นักประวัติศาสตร์ชาวอังกฤษ เริ่มสังเกตเห็นแนวโน้มในช่วงที่เขาทำงานอยู่กับหน่วยงานข้าราชการ ว่าการปกครองระบบเจ้าขุนมูลนายทำให้ประสิทธิภาพการทำงานนั้นลดลง ก็พบอีกด้วยว่า ถ้ามอบหมายงานง่ายๆให้พนักงานทำ แต่กำหนดเวลาส่งให้สั้นลงกว่าเดิม งานที่มอบหมายนั้นก็ดูเหมือนจะง่ายขึ้น เพราะพนักงานสามารถทำเสร็จทันกำหนดพอดี ซึ่งวิธีใช้ประโยชน์จากกฎของพาร์กินสันนั่นก็คือ การกำหนดเวลาในการทำงานของเราให้ลดน้อยลงครับ และก็ลงมือทำซะ ตัวอย่างก็เช่น list รายการที่ต้องทำทั้งหมดในแต่ละวัน และกำหนดเวลาเสร็จสำหรับแต่ละงาน จากนั้นก็ลองลดเวลาที่กำหนดเอาไว้สักครึ่งหนึ่ง แล้วก็ลองพยายามอย่างเต็มที่ให้ทำสำเร็จให้ได้ ส่วนงานประเภทที่ไม่สำคัญมากนัก ซึ่งใช้เวลาในการทำสั้นๆ เราจำเป็นยิ่งต้องกำหนดเวลาให้ชัดเจน เพราะไม่อย่างนั้นเวลาก็จะหายไปแบบไม่รู้ตัว เช่น การเช็คอีเมล การนั่งไถฟีดอ่านข่าว หรือแม้แต่การติดต่องาน หากเรานั้นไม่กำหนดเวลาไว้ให้กับกิจกรรมเหล่านี้ กิจกรรมเหล่านี้จะเป็นตัวดูดเวลาของเราชั้นดีเลยทีเดียว หรือว่าถ้าหากงานหรือเป้าหมายนั้นของคุณเป็นงานที่ใช้ระยะเวลายาวนาน สมมุติว่าใช้ระยะเวลาทำหนึ่งปีขึ้นไป ก็ให้คุณนั้นสอยย่อยเป้าหมายให้เล็กลงครับ ติดตามความคืบหน้าเป็นรายเดือนหรือรายสามเดือน เพราะถ้า deadline ของคุณคือหนึ่งปี แน่นอนว่ากว่าคุณจะเริ่มลงมือทำนั้น ก็คงจะใกล้สิ้นปีแล้ว ซึ่งเวลาเพียงแค่ไม่กี่เดือน คงไม่สามารถทำเป้าหมายใหญ่ให้เสร็จทันได้อย่างแน่นอน ซึ่งกฎของพาร์กินสันนี้สามารถนำไปใช้ได้กับเรื่องต่างๆในชีวิตประจำวันได้อีกหลายอย่าง เพียงแค่กำหนดเส้นตายให้กับสิ่งที่ทำและก็ตั้งใจมุ่งมั่นที่จะทำให้เสร็จตามกำหนดให้ได้ และตอนนี้ก็เหลือเวลาอีกแค่สี่เดือนเท่านั้นก่อนจะสิ้นปี ยังไงก็ลองเอากฎพาร์กินสันนี้ไปลองใช้ดูกันนะครับ